โอ้โหลวดลาย วิจิตรงดงามนะฮะนี่ขนาดยังไม่ลงสีนะ ช่างปูนปั้นนี่เก่งมากครับนี่ฮะ องค์พญานาคปาริจิตนาคานะครับ เกล็ดกว่าจะได้แต่ละเกล็ดนะฮะต้องปั้นด้วยมือนะครับ handmade เลยนะฮะ ส่วนใหญ่จะทำด้วยมือทั้งนั้นเลยนะครับ ช่างต้องมีฝีมือมากๆเลยนะครับนี่ครับ อันนี้คือส่วนหางนะ ส่วนหางครับสวยมาก นี่ดูลวดซะก่อนนี่ลวดเวลาที่จะทำนี่ฮะ เราต้องทำแบบนี่ ดูดิ
มันตายอยู่ไสบ่บัดนี้
โอ้โหนี่ปั้นกันอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนทำขนมอะไรสักอย่างหนึ่งปั้นแป้งอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> เราต้องคลุกเคล้าเข้ากันนะฮะ โอ้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ลงลายนะ ฝั่งนี้ยังรอลงลายนะฮะ
น้อย ใส่หน่อยมาตัวนี้
ได้หน่อยมันอ่ะเจ้าเพิ่มได้เอา ให้หน่อยครับเลือกเอารถนะ
ซ้ำ
เอาให้หน่อยว่าเฮา แห้งเอาว่าจมเลย มามันหลายคนเหรอมา
มีทรายกับปูนเนาะ
ครับครับ
หินไม่มี
นี่
ทรายปูนอันนี้เขาเรียกอะไร
น้ำยาครับ
น้ำยา อ๋อน้ำยาคล้ายๆกับปูนขี้เปียกอันนั้นปูนเปียกแป้งเปียกเนาะ
ครับไม่ใส่น้ำ
ไม่ได้ใช้น้ำ นี่ปั้นเกล็ดนะฮะ
ครับ
ปั้นเกล็ดโดยช่างจ่อยนะฮะแล้วก็ทีมงานมืออาชีพฮะ
นี่มันเป็นแน่นี่พ่อนี่
นั่นนะสูตรคอยนะ
สูตรของมดมันโหดแห้ง มันพาไปเฮ็ดให้ข่อยนะ คือน้ำตื้อใจ
เหมือนปั้นแป้งเลยนะนี่หาดูยากนะ <laughs> ปั้นแป้งพญานาค
แก้ให้ก่อน
ได้พ่อบ่
พ่อจะผลมีดอยู่
เขาเรียกศิลปะปูนปั้นแท้ๆเลยเนาะ
ไหน เดี๋ยวที่เฮ็ดกันนะโอ้นั่ง
ตามไปดูศิลปะปูนปั้น
เรื่องนี้บ่ระวังมันมือ
handmade นะครับ นี่ศิลปะปูนปั้น เขาต้องใส่ถุงมือขาวกันน้ำยาด้วยเนาะ
แต่มาพอดีกับพี่ส้มเลยโทษนะครับ
นี่เนี่ยต้องนี่แล้วใส่ไปเงี้ยเนาะ
ครับ
ครับ ไม่งั้นแล้วหัวแตกกันเลย <laughs> ที่ลายเกล็ดนะฮะ
ไม่ได้กับพี่ส้ม
วิจิตรงดงามมาก
แล้วสิเติมนัวให้
กว่าจะได้แต่ละเกล็ดละเกล็ดนะโอ้โห มีหน้าถึงราคาแรงถึงจะ แพงเนาะ
หลายต้องไง
ดูขึ้นไปแล้วครับช่างจ่อยครับ
อำลำ
โอ้ต้องเขียนวาดด้วย ตามไปดูช่างจ่อย
วัดใจเรามาลงใส่มันเลย
นี่ช่างจ่อยวาดแล้ววาดแบบ วาดแบบแล้ว นี่ครับ handmade วาดแบบ เพิ่มเติมส่วน อ๋อส่วนนั้น ละเอียดละเอียดมากนะครับเป็นงานละเอียดมาก นี่ครับต้องใช้ปูนปั้นด้วยมือนะ สักครู่ไปผสมมาแล้ว ผสมเสร็จแล้วก็มาทำ ทีละนิดละนิดแบบนี้ทุกทั้งวันนะ เติมนั่นเติมนี่มันก็เห็นความคืบหน้าไปเรื่อยๆเนาะ องค์ปู่ปาริจิตนาคานะ นี่ที่ใส่ถุงมือนี่คือมันกัดมือเนาะ
ครับมันลื่น
เป็นน้ำยากัดมือด้วยลื่นด้วย
ถ้าเราไม่ใส่ก็กัด
กัดมือด้วยเนาะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับนี่ครับบรรยากาศ การปั้นปูนพญานาคนะครับ หมู่บ้านกกอกบ้านลุงพลนะฮะสวัสดีครับ